สถานการณ์น้ำภาพรวมของประเทศนะคะวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาของวันนี้ค่ะ ปริมาณฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สูงสุดได้แก่ภาคตะวันออกจังหวัดปราจีนบุรีนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มิลลิเมตรค่ะ อ่านแบบนี้เนาะ ภาคใต้จังหวัดระนอง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดสกลนครนะคะ เก้าสิบห้า มิลลิเมตร ภาคเหนือจังหวัดนครสวรรค์ เก้าสิบสี่ มิลลิเมตร ภาคกลางกรุงเทพมหานคร เก้าสิบสาม มิลลิเมตรค่ะ ภาคตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรี สามสิบแปด มิลลิเมตรนะคะ สภาพอากาศวันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อ่อนกำลังลงจากพายุดีเพรสชันซูลิก เคลื่อนปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคเหนือตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้ ภาคตะวันออกและอ่าวไทย ทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ส่วนภาคใต้มีฝนตกหนักบางพื้นที่ คาดการณ์ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงพาดผ่านภาคเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อ่อนกำลังลงจากพายุดีเปรสชันซูลิก เคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยตอนบน ทำให้ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ สถานการณ์อ่างเก็บน้ำในภาพรวมเนี่ยนะคะ ปริมาณน้ำรวม หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ความ ของความจุกักเก็บ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ปริมาณ น้ำในการใช้นี่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือ สามหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ ทางประกาศทางสทนช.นะคะ ฉบับที่ สิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้ค่ะ พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากไหลหลากนะคะ ดินโคลนถล่มและบริเวณชุมชนเมืองที่เกิดน้ำท่วมขังอยู่เป็นประจำ เนื่องจากระบายน้ำไม่ทันในบริเวณจังหวัดเชียงราย แม่ฮ่องสอน ตาก ลำปาง พะเยา แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง และสตูล เฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดกลางและเล็กมีปริมาณมากกว่าร้อยละแปดสิบนะคะ เฝ้าระวังระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันและระดับน้ำล้นตลิ่ง และท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณแม่น้ำสายหลักและลำน้ำสาขาของแม่น้ำสาย แม่น้ำกก แม่น้ำอิง แม่น้ำยง แม่น้ำป่าสัก แม่น้ำเลย ห้วยหลวง แม่น้ำสงคราม แม่น้ำจันทบุรี และแม่น้ำตราด ก็การให้ความช่วยเหลือนะคะวันนี้ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในงานประสานพลังประสานใจ ณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลเพื่อรับมอบสิ่งของบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย และร่วมกันหารือแก้ไขปัญหารวมถึงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ ซึ่งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนร่วมกันเสนอข้อพิจารณาดังนี้นะคะ การป้องกันและแก้ปัญหาอุทกภัยระยะยาวในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายโดยสร้างเขื่อนริมแม่น้ำสายค่ะ แอปพลิเคชันกลางในการจ่ายงานกู้ภัยและการขอความช่วยเหลือรวมถึงการรายงานตัวแบบออนไลน์โดยให้รัฐบาลเป็นแกนกลางสั่งการ รัฐบาลเป็นตัวกลางในการขับเคลื่อนกลุ่มอาสาสมัครรวมถึงยกเว้นภาษีองค์กรการกุศล สุขภาพอนามัยของผู้ประสบอุทกภัยยาป้องกันโรคต่างๆ การแจ้งเตือนภัยและความน่าเชื่อถือของการแจ้งเตือน สนับสนุนอุปกรณ์เครื่องมือแก่ทีมกู้ภัย ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำให้ความสำคัญในการช่วยเหลือชีวิตผู้ประสบภัยและการกำจัดดินโคลนเป็นเรื่องเร่งด่วน โดยให้กองทัพบกและกระทรวงมหาดไทยนำกำลังพลพร้อมเครื่องมือและอุปกรณ์ดำเนินการช่วยเหลือปัญหาดินโคลนให้เร็วที่สุด ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ วันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานี่ หก จังหวัดด้วยกันค่ะ ก็คือจังหวัดเชียงรายนะคะ อำเภอแม่สายและอำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก อำเภอพรหมพิราม บางระกำและอำเภอเมืองนะคะ เอ๊ะหนุ่มพรหมพิรามนี่น้ำท่วมบ้างหรือเปล่านะคะ แต่บอกว่าบ้านอยู่สูงเนาะ เป็นห่วงอยู่นะคะ จังหวัดหนองคายค่ะ สังคม ศรีเมืองใหม่ ท่าบ่อ อำเภอเมือง รัตนวาปี และโพนพิสัย จังหวัดบึงกาฬนะคะ โซ่พิสัยค่ะ บึงโขงหลง เซกา พรเจริญ ปากคาด เมือง บุ้งคล้า และศรีวิไล จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่มีบางบาน บางปะหัน ผักไห่ พระนครศรีอยุธยา เสนา และบางไทร จังหวัดสตูลนี่ควนโดน เมือง ท่าแพ มะนัง ละงู และควนกาหลงนะคะ อันนี้คือสถานการณ์เรื่องราวของน้ำท่วมเนาะ อ้าว ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ เรามา เรานำมาเล่าสู่บอกต่อให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะคะ